เขาอะคิดถึงคุณแอบไปดูเวลาเห็นใครเนี่ยที่เดินเป็นคู่มากับแฟนเนี่ยเขาก็จะแอบดูแล้วก็แอบคิดถึงคุณว่าทำไมเขาถึงไม่ได้มีโอกาสแบบนั้นหรือทำยังไงให้เขามีมีแบบความหวานโรแมนติกกับคุณแบบนั้น หรือตอนนี้เขากำลังคิดว่าคุณปล่อยให้เขาเป็นอิสระมากเกินไปหรือเปล่าหรือเขาปล่อยให้คุณเป็นอิสระมากจนเกินไปหรือเปล่า เอ่อตอนนี้เขากำลังคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นเหมือนการเรียนเรียนที่ไม่รู้ว่าจะจักจะจบหลักสูตรเมื่อไหร่ความสัมพันธ์จะเป็นยังไงหรือตอนนี้ค่ะเขากำลังเห็นว่าคุณกำลังจริงจังกับการเรียนจริงจังกับการทำงานจริงจังกับการที่จะพัฒนาตัวเองหรือเขาเองเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงนั้นก็ได้เขาเองกำลังจะพัฒนาตัวเองหรือกำลังตั้งใจเรียนตั้งใจทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จและทีนี้มันก็เลยมีช่องว่างของความเป็นอิสระทีนี้ก็เลยมานั่งคิดว่า คุณให้อิสระเขามากเกินไปหรือเขาให้อิสระคุณมากเกินจนเกินไปหรือเปล่ามันทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยห่าง ก็เลยเกิดความคิดถึงคิดถึงมากๆเลยค่ะคิดถึงจนรู้สึกว่าไม่รู้จะหยุดคิดถึงยังไงพยายามสั่งห้ามตัวเองแล้วว่าให้หยุดคิดถึงคุณนะแต่ก็ทำไม่ได้สักทีนะคะ เขารู้สึกว่าเหมือนเขาถูกขังอยู่ในกรงทั้งที่ได้รับอิสระนะแต่เขาออกจากความคิดถึงไม่ได้นะคะ ออกจากความคิดถึงไม่ได้จริงๆเพราะคิดถึงคุณหนักมากนะคะทรมานกุมหัวแล้วเนี่ยนั่งกุมขมับแล้วจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีจะทำยังไงดีเขาถามตัวเองซ้ำๆแบบนั้นนะคะอาการเขาก็หนักอยู่นะคะเพื่อนๆประมาณนี้ส่วนใครที่อยากรู้เรื่องราวเพิ่มเติมนะคะคุณสามารถทักจองคิวดูดวงส่วนตัวได้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ